ครบอะเนาะ
อืมครับก็เลยคนที่คุณพ่อบอกไปก็ไปรูด662ถูกอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ถูกลูกถูกรู้สึกว่าจะถูก11คน
โอ้ถูก11 คน
มีคนหนึ่งได้เอาเงินไปจ่าย ค่ารถกระบะเนาะ
โอ้ครับ
เขามาหาก็เคยถูกกับพ่อกับมาหา
ครับ
ผมรถผมเรียกเงินยึดแล้วพ่อ
อืม
เอา66ไปยืมไปซื้อ66นะ
ครับ
เราก็ซื้อแสนรู้สึกว่าจะมีโปะรถหมดเลย
โอ้ถูกจนได้โปะงวดรถหมดเลยใช่ไหมพ่อ ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับลูก
ครับสวัสดีคุณพ่อครับอืม
ครับผม
วันนี้ก็จะโทรต่อสายขอสัมภาษณ์แนวทางของคุณพ่อครับผม
ครับผม
อืมครับของคุณพ่อนี่เป็นสูตรคำนวณใช่ไหมครับพ่อ
สูตรคำนวณครับสูตรคำนวณ
อ๋อครับ
เลขชนหลัก
อ๋อครับของงวดก่อนนี่ถูกกันเยอะไหมครับพ่องวดก่อน
งวดที่ ออก606 ถูกเยอะลูก
ครับ
แล้วก็
อ๋อครับ
แล้วเขาก็ให้ข้างล่างเขาให้รูด9 ข้างบนก็ให้รูด6
ครับ อ๋อครับ
งวดที่แล้วพ่อก็ให้6กับ7
ครับ
ก็ถูกเดือนดีมา
อืม
2-3 งวดละ
อ๋อครับครับ อืมสูตรนี้นี่เดินดีมา9งวดซ้อนแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อ
เฉพาะเลขล่าง9งวดลูกมันมางวดนี้มาสลับตำแหน่งหลักสิบ
อ๋อ ครับ
พอให้7ปกติ7มันต้องเป็นหลักสิบ
ครับ
ทีนี้มันมาสลับเป็นหลักหน่วย
ครับ อืมครับก็คือว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่คุณพ่อให้6ไป2ตัวอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่พอให้พ่อบอกคนที่มาหาเพราะมันอยู่ในสูตรพ่อก็ตรวจที่เขาอะ
อืมก็คือให้ ครับ
ให้ยืน6 6ไว้เลย
ครับ
จะเอาไปใส่อะไรก็ได้คือเอามาใส่เอามาใส่เรื่อง6 6 6 6 6อะไรก็ไล่ไปได้ลูกเขามาให้พ่อ
อืม
30,000
โอ
เขาจะถึงเยอะขนาดไหน
้ ครับครับโอ้แสดงว่าถูกเยอะ
เขาในพ่อว่ายังพอเขาในพ่อโอนตังไม่ให้แล้วนะครับ พอกดลูกพอไปดูที่ธนาคารได้มาจริงๆก็แสดงว่าเขาได้เนอะ
อืมครับ ครับครับ โอ้แสดงว่าเขาถูก3ตัวตรงเลยใช่ไหมพ่อ
ตรงเลยลูกตรงเลยแต่สองตัวก็ได้
โอ้ ครับ ครับ
เขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่งของเขาผิดแต้มเดียวอ่ะ
โอ้ครับ
ผิดตัวหน้าผิดตัวหน้า
อืมครับ
ของเขา มันเป็น6อะเนาะ6แต่ของเขามันเป็น7
ครับครับ
708 662
อืมครับ โอ้แสดงว่าสูตรคำนวณคุณพ่อนี่ไม่ธรรมดานะครับผม
ก็ อย่างว่าลูกคนเชื่อเขาก็เชื่อเนาะ
ครับ
คนไม่เชื่อแล้วก็เรามองมันผ่านไปแล้วก็ มาขนาดให้พ่อผมพ่อให้เขาไปบอกตรงๆนะ เขาให้เขาไปเอาซื้อไปเลย73 37
อ๋อครับ
เขาก็ยังไม่ซื้อกันอีก
อ๋อ ครับพ่อ
เขา
อืม
เนี่ยวันนี้คุณกลับไปมาขออีกก่อนยังไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
วันนี้พ่อปากกับนิวก่อนเนี่ยว่ายังจะไม่ให้ใครให้นิวไปก่อน
โอ้ขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ
ยังไม่ได้บอกใคร
อืมครับครับ อ๋อก็คือว่าให้ทางช่องเป็น คนแรกเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่ยังไม่ได้ให้ใครเลย
อ๋อ ครับครับครับ
ขนาดมอบแต่เจ้าที่ถูกแต่เจ้าที่โอนตังค์ไว้พอเขาก็ไม่เขาบอกคำเดียวเขาก็ไม่โทรมาเนาะ
โอ้ครับครับ
ว่าเดี๋ยวจะส่งให้เรา
ครับครับ
เขาขับถูกกับพ่อรถที่เขาขับทุกวันนี้ก็เงินที่ถูกหวยของพ่อละ
โอ้ครับ
ดาวมา
ครับครับ
ใหม่ๆเลย
ครับ
อีโก้อะไร เขาก็ยัง ไม่ได้ถามเขา
ครับอืมแสดงว่า อันคนที่คุณพ่อเคยบอกเขาถูกนี่แสดงว่าพ่อบอกเขาถูกมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
เขาเล่นกับพ่อลูกเขาเล่นกับพ่อนี่มาตลอดเขาไม่บอกว่า ถึงถูกไม่ถูกเขาก็เล่นจริงๆมันไม่ขาดทุนหรอกเขาเล่นกับพ่อ
อ๋อ ครับ
ก็กลับทาง
ครับ
เขาถูกมารู้สึกว่า
อืม
ข้างล่างเนี่ยตั้งแต่21มา
ครับโอ้21โอ้ตอนนี้ก็หลายงวดแล้วนะพ่อ
นั่น2 5 5 งวด
ครับ
5 งวด 6
ครับ อืมก็คือถูกแต่เฉพาะตัวเลขที่คุณพ่อให้เขาไปอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ลูกเขาจับเป็นไงเขาดูทางพ่อออก
อื มครับ
พอวางเลขไว้แบบนี้แบบนี้พ่อก็ส่งให้เขาแบบอย่างที่พ่อส่งให้นิวอะเนาะ
อืมครับครับคุณพ่อ
อย่างที่พ่อส่งให้นิวก่อนๆน่ะ
ครับ
แต่ที่น้องบอกว่าดูไม่เป็น
อืมครับแต่บางคนแบบดูไม่เป็นก็ไม่เข้าใจอย่างงี้ใช่ไหมครับพ่อ
ได้ลูกแบบเขาบอกว่าเอาเลขที่มันชนกันเยอะๆมาจับมาเป็นตัวเด่นไง
อืมครับครับครับ อืม ก็คืองวดนี้คุณพ่อก็คำนวณให้มาแล้วส่งมาในไลน์ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูก
อืมครับ
พ่อลืมเขียนว่าเป็น1กับ3มาเป็นเด่นของพ่อเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยวให้เดี๋ยว
เด่นทั้ง1ทั้ง3
ครับครับเดี๋ยวจะอ่อนวง
ตัดจะให้ยืม8 8นี่อยู่ข้างล่าง
ครับ
เป็น83 81ผมพ่อไม่รู้เนาะหรือจะเป็น31เนี่ย
ครับครับ
ครับ
อืมก็คือ
เอาตามที่พ่อส่งให้เนาะ
ครับผม คือFC ทางช่องนี้โชคดีมากเลยนะพ่อก็คือว่าพ่อยังไม่ทันได้บอกใครก็บอกทางช่องเป็นคนแรกเนี่ย
ยังลูกยัง
ครับ
ขนาดหมอดูอาจารย์โฮลี่อาจารย์โฮลี่เนาะ
ครับ
อาจารย์โฮลี่ก็มากับพ่อ
โอ้ครับ
ที่ยอดวิวเขา3-4 แสนนั่นแหละ
โอ้ครับครับ
โฮลี่อาจารย์โฮลี่
ครับครับโอ้แสดงว่าในขอนแก่นนี้คุณพ่อนี่ดังพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
มันไม่ได้ดังแบบนี้ลูกพ่อแบบพ่อแบบอย่างที่พ่อเล่านะครับพ่อดูหมอพ่อไม่มีเวลามาคุยกับหนูเลย
อ๋อครับครับ
พ่อบอกว่าพ่อแม่รับพ่อมันเหนื่อยอะลูกเหนื่อยเพราะมัน
ครับ
อย่างพ่อนั่งนานไม่ได้
อืม
พ่อยังต้องไปขับรถรถก็ต้องเป็นรถที่มันยุบโยกยุบโยกยุบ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 อะไรอย่างนั้นน่ะ
อ๋อครับ
เป็นโรคกระดูกทับเส้น
อ๋อพ่อเป็นกระดูกทับเส้น
ใช่
อืม
นั่งนานไม่ได้ ไปขับรถไถพ่อก็ต้องให้เขาใส่สปริงที่มันยุบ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 ได้อะ
อ๋อ อ๋อครับพ่ออืม
เขาชอบงานแบบนั้น
ครับครับครับ
อาจารย์โฮลี่นี่เรียนมารุ่นเดียวกับพ่อไง
อ๋อครับ
อายุเดียว
ครับ
58มั้ง
ครับครับ อืมก็คืออันสำหรับสูตรคำนวณที่คุณพ่อให้มาคุณพ่อคิดว่างวดนี้จะมีเบิ้ลใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
อ๋อ
ถ้าไม่คิดว่าเบอร์เนาะ
ครับ
เพราะว่าตองหนึ่งต้องมาให้เห็นจะ1 1หรือ
อืม
1 3ตัวเลยก็ได้
ครับครับ
งวดนี้นะลูก
ก็ ครับก็เป็นไปได้เนาะพ่อเนาะงวดนี้
ใช่มันนานแล้วไม่ออก
ครับ
แล้วเลขตัวนี้มันหลอนมา แบบให้เรารู้ตัวไง
อืมครับ คืออันคุณพ่อนี่เคยอันฝันเห็นกับเลขตัวนี้ใช่ไหมครับพ่อ11เนี่ยครับ
เคยพ่อเคยฝันเห็นสมัยก่อน
ครับ
เลขมันออก เลขออกตองสอง
อ๋อ
พ่อก็ทำ มันออกตองสองสองสองประจำได้ไม่ได้ว่าปีพศอะไรก็จำไม่ได้
อืม
แต่ว่ามันออก222เพราะเขาให้เขา223
อ๋อครับ
ผมบอกโอ้ ไม่ใช่ไม่ให้เขาให้เขาจะเล่น222เขาว่าหวยไม่ออก พอซื้อเลยพอเริ่มมีเงินตั้งแต่ต้นนะ
อืม อืมครับ
สมัยนี้ปี 2500 ประมาณ30 กว่า
อ๋อครับ อืมครับ
พอเริ่มมีเงินมาตอนนั้นเลย
ครับครับครับ อืม
พ่อซื้อเยอะนวด จริงซื้อมีเงินเดือนพ่องวดแรกพ่อให้หวยตัวเนี้ยหมดเลย
อ๋อครับ
222เนี่ย
อืมครับ
แต่พ่อซื้อหลายคนนั้น
ครับ อืมเพราะว่าอัน
ตอนนั้นโอ้
ถ้าเกิดว่าคุณพ่อฝันเห็นอันที่ว่ามันตรงกับเลขคำนวณนี่คุณพ่อก็จะทุ่มเลยใช่ไหมครับพ่อ
ทุ่มเลยลูกทุ่มเลย
อ๋อครับครับ
แต่พ่อชอบ111ก็จะฝืนคนอื่นดูจะไม่บอกใครไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เขาก็ห้ามอยู่อย่าไปซื้อนะครับ
<chuckles> ครับ
ใช้อยากใช้เดี๋ยวจะส่งให้ว่ะ
ครับครับ
เอา มันนี้ที่เขามาให้พ่อเกือบ50,000นะลูก
โอ้ครับ ก็เพราะว่าอัน
คนที่เขา
ถ้าคุณพ่อทำเองแล้วซื้อเองนี่เลขมันจะเคลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่
โอ้ครับก็ FC ท่านไหนโดนได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อก็อย่าลืมสินน้ำใจกับคุณพ่อนะครับงวดนี้
ไม่มีลูกกับเพื่อที่ช่วยกันเผื่อมันกุ๊กกันเนาะ
ครับครับ
เผื่อหมุนมาตรงเรา
ครับครับ ก็ขอบ
อย่าลืม 11 31
ครับ ครับ
ที่เป็น8เป็น9แล้วที่เป็นไปสี่ชุดเป็นเลขล่างนะลูก
ครับครับ
แยกบนแยกล่างเลย
อืมครับโอเคครับผมก็
ให้ระวัง11 31 นั้น
ครับ ครับพ่อ ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องเป็นคนแรกเลยนะครับผมขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ
ครับผมครับ
ครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมงวดก่อน66237นะครับผมถูกจนได้ปลดหนี้รถยนต์นะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นสูตรคำนวณของคุณพ่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ